สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ วาย พี พี Auto นะคะ วันนี้น้องกุ้งมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้รถสวยสภาพดีไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งเพียง เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ ไม่แพงนะคะ เพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ออปชันเขาก็มีมาไม่น้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีหน้าจอมีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม จะพามาชมใกล้ๆกันเลย ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ ใสกริบแบบนี้เลยนะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านี่คือโดดเด่นมากเลยนะคะ นี่สวยมากตัวเงาดำวับเลยค่ะนะคะ สภาพไฟนี่คือไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันต่อเลยค่ะ ล้อแม็กของเรานะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ มาชมในส่วนของสีด้านข้างเลยค่ะ สีด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าสภาพคือพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมในส่วนของด้านในนะคะ มือจับของเขานะคะ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีมาพร้อมกุญแจรีโมทให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่า ด้านในนะคะ กระจกของเขานะคะนี่ค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ออโต้หนึ่งบานนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้าสภาพคือสวยงามมากนะจ๊ะ มาดูในส่วนของเบาะค่ะ เบาะสภาพคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเลยนะคะ ลูกค้า สภาพใหม่นะจ๊ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า นี่สวยมาก ด้านหลังนะคะ ก็เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากนะคะ ไม่มีโทรมเลย เขาบอกว่าข้างหลังผมไม่ไม่มีคนได้นั่งเลยครับ เพราะว่าผมใช้คนเดียวนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ดูเลขไมล์กันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่กับรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าถือว่ารถสวยใช้งานน้อยนะคะอ่าในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ เป็นตัวทัชสกรีนนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากขับแบบไหนแบบประหยัดน้ำมันหรือว่าอยากได้อัตราเร่งที่ดีนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะ ออปชันเขาก็มาเต็มนะ ที่วางแก้วนะสองที่นะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะ นี่ไงสภาพเบาะด้านหลังคือกริปเลยค่ะนะ ใหม่มากๆไม่พูดเยอะนะคะของเรานะคะการันตีรถสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนน้องกุ้งจะให้ชมในส่วนของตัวน็อต ประตูนะคะของเรานะคะ นี่เลยน็อตไม่มีขยับสักชิ้นเลยนะคะลูกค้าซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะจ๊ะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะลูกค้านี่ สภาพสวยแน่นอนนะจ๊ะเราการันตีรถของเราป่าชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยจ้าตัวนี้เนี่ยคะมีมาพร้อมแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแม็กไลเนอร์นี่คือใหม่กริปเลยนะจ๊ะ อ่าถัดมาค่ะตัวนี้นะคะออปชันเขามีมาพร้อมกันชนหลังนะคะตัวนี้มีมาพร้อมกันชนหลังนะคะตัวนี้เป็น Hilux Revo เป็นตัว E นะคะ โตโยต้าเขามีเกรดมีแบรนด์ให้อยู่แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ค่ะมีมาพร้อมกล้องมองหลังอีกตัวนะจ๊ะสามารถเปิดง่ายนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างน้องกุ้งนี่ก็สามารถเปิดได้นี่เลยนะจ๊ะ ดูจากขอบประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับนะคะลูกค้าเม็ดอาร์คเม็ดปั๊มจากโรงงานอยู่ครบตัวอักษรอยู่ครบนะคะนี่เลยนะจ๊ะ ไล่มาเลยเนี่ยค่ะ อ่าฝั่งนี้ด้วยค่ะ เลยนะคะเดิมไม่มีขยับเลยค่ะลูกค้า ได้รถสวยแน่นอนนะคะที่สำคัญเป็นรถมือเดียวค่ะ นะคะ อ่าเดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าจะสวยอย่างที่เราแจ้งจริงหรือเปล่ากับราคารถที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเดี๋ยวเข้ามาชมห้องเครื่องกันใกล้ๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเครื่องยนต์ของเขาสภาพสวยนะจ๊ะไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะคะลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของฝากระโปรงกันก่อนนะคะฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับจริงๆนะคะลูกค้านี่ไม่มีการไขการแกะการแงะเลยนะคะเม็ดอาร์คเม็ดปั๊มจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะเหรียญบาทอยู่ครบนะคะนี่ค่ะแผ่นสติกเกอร์แผ่นมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบนะจ๊ะแผ่นมอกอยู่ครบคานหน้าคานเดิมของเรา สภาพสวยกริบนะคะการันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนตัวอักษรสัญลักษณ์นะคะอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะ ถือว่าลูกค้ารถคันนี้รถสวยสภาพดีนะคะลูกค้านะคัดเกรดแน่นอนนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถ Toyota Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะรถมือเดียวป้ายแดงไมล์วิ่งน้อยสภาพกริปแบบนี้นะคะแนะนำมาที่เราได้เลยนะคะเต็นท์ของเราอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะอยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ดและรามอินทราหกสิบเก้านะคะเต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะถ้ามาไม่ถูกนะคะโทรมาสอบถามน้องกุ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 ค่ะอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก พี่ปูนะคะ เราสองคนยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะคะ ลูกค้า ฝากช่องทางการติดตามของเรานะคะ มี สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ แล้วก็เพจรถนะคะ พอเพียง วาย พี พี รถมือสองนะคะ ลูกค้าได้รถสวยรถดีไปใช้แน่นอนค่ะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ